Che è lo spazio del dialogo con il Padre mediante Cristo
สวัสดีครับต้อนรับเข้า สู่ไทยแคทอ ลิกนิวส์ของสื่อมวลชน คาทอลิกประเทศไทยครับ
nello Spirito Santo.
สมเด็จพระ สันตะปาปาฟรังซิส
Tutto ciò che nella Chiesa cresce fuori di queste coordinate.
ทรงนำพิจารณาการสวดภาวนาของพระศาสนจักรในยุคแรกเริ่ม
Discernere una situazione dobbiamo chiederci
ทรงเน้นย้ำ ว่า ความรักคือธรรมล้ำลึกแห่งรากเหง้า
queste quattro coordinate, come in questa situazione.
ชีวิตของผู้มีความเชื่อวันพุธที่ 25 พฤศจิกายน เวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรัง ซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษผ่านการถ่ายทอดสดจากห้องสมุดวาติกันใน
Il Santo Padre dà ora inizio all'udienza generale,
การเข้าเฝ้าทั่วไป
introducendola con il segno della croce e il saluto liturgico.
ประจำสัปดาห์ วันนี้ในคำสอนแบบต่อ เนื่องเรื่องการ
Disponiamoci ad accogliere la sua parola e a ricevere la sua benedizione.
สวดภาวนา พระองค์ทรงนำ สัตบุรุษพิจารณาการสวดภาวนาของพระศาสนจักรในยุคแรกเริ่ม
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มสอนคำสอนโดยตรัสว่า ก้าวแรกของพระศาสนจักรในโลกดำเนินไปสลับกับการสวดภาวนา งานเขียนต่างๆในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหนังสือกิจการอัครสาวก ทำให้เราเห็นภาพของพระศาสนจักรที่กระตือรือร้นในขณะก้าวเดิน
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. I primi passi della Chiesa nel mondo sono stati scanditi dalla preghiera.
ไป ซึ่งในการรวมตัวกันสวด ภาวนานั้นทำให้พวกเขาพบเจอกับรากฐานที่เป็น
Gli scritti apostolici e la grande narrazione degli Atti degli Apostoli
หัวใจสำคัญและเป็นแรงกระตุ้นใน การแพร่ธรรม
ci restituiscono l'immagine di una Chiesa in cammino, una Chiesa operosa, che è lo spazio del dialogo con il Padre mediante Cristo
จากนั้นทรง ชี้ให้เห็นคุณลักษณะ สำคัญ 4 ประการใน ชีวิตของผู้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทรงดึงมาจากเรื่องราวของนักบุญ
nello Spirito Santo.
ลูกาใน
Tutto ciò che nella Chiesa cresce fuori di queste coordinate
หนังสือกิจการ อัครสาวกพระองค์ตรัสว่า
è privo di fondamento.
การฟังคำสั่งสอนของอัครสาวกซึ่งหมายรวม
Per discernere una situazione dobbiamo chiederci
ถึงทั้งการเทศสอนและข้อคำสอนการแสวงหาความสัมพันธ์ฉันพี่น้องในกลุ่มอย่างต่อเนื่องการ
queste quattro coordinate. Come in questa situazione
บิขนมปังศีลมหาสนิทซึ่งเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์เพื่อระลึกถึง
ci sono queste coordinate: la predicazione,
พระเยซูเจ้าที่ประทับอยู่ท่ามกลางเราและการสวดภาวนาซึ่งทั้งหมดนี้เป็น
la ricerca costante della comunione fraterna, la carità, la frazione del pane, cioè la vita eucaristica,
พื้นที่ของการสนทนากับพระบิดาโดยผ่านทางพระคริสต์ในองค์พระจิต
e la preghiera. Qualsiasi situazione deve essere valutata
เจ้า แล้วตรัสเตือน ว่า
alla luce di queste quattro coordinate.
สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นนอกเหนือไปจากนี้จะปราศจาก
Quello che non entra in queste coordinate è privo di ecclesialità,
ซึ่งรากฐานปราศจากซึ่งโครงสร้าง
non è ecclesiale.
อย่างไรก็ตามเมื่อใดที่คุณลักษณะทั้งสี่นี้
È Dio che fa la Chiesa,
ปรากฏ
non il clamore delle opere.
รับรอง ว่าพระจิตสถิตอยู่ด้วยอย่างแน่นอน
La Chiesa
การอ่านหนังสือกิจการอัครสาวกและการที่เรามา
non è un mercato. La Chiesa non è
รวมตัวกันสวดภาวนานั้นจะทำให้ เราค้นพบสิ่งที่เป็นแรงผลักดันอันทรงพลังของการ
un gruppo di imprenditori che vanno avanti con questa impresa nuova.
ประกาศพระวรสารในการสวดภาวนา
La Chiesa è l'opera dello Spirito Santo
เราจะพบพระคริสต์ที่สถิตอยู่ท่ามกลาง เราและจะได้รับการสัมผัสจากพระจิตเจ้า
che Gesù ci ha inviato per proclamarci. La Chiesa è proprio Lavoro dello Spirito nella comunità cristiana.
ต่อมาพระองค์ทรงอ้างอิงข้อคำสอน ว่า
Leggendo gli Atti degli Apostoli,
ในการสวดภาวนาพระจิต จะทรงทำให้ความทรง
scopriamo allora come il potente motore dell'evangelizzazione
จำถึงพระคริสต์มีชีวิตชีวาขึ้นในพระศาสนจักรของพระองค์นำพระ
siano le riunioni di preghiera,
ศาสนจักรของพระองค์ไปสู่ความ
dove chi partecipa sperimenta dal vivo la presenza di Gesù
จริงที่สมบูรณ์ พร้อม และเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการวาง
ed è toccato dallo Spirito.
เกณฑ์ใหม่ที่แสดงถึงธรรมล้ำลึก อันมิอาจหยั่งรู้ได้ในการทำงาน
I membri della prima comunità,
ของพระ
ma questo vale sempre anche per noi oggi,
คริสต์ในชีวิตพระศาสนจักรของพระอ ง ค์
percepiscono che la storia dell'incontro con Gesù
ในศีลศักดิ์สิทธิ์และใน พันธกิจ
non si è fermata al momento dell'ascensione,
นี่คือการทำงานของพระจิตใน
ma continua nella loro vita.
พระศาสนจักรที่ทำให้เราระลึกถึงองค์ พระเยซูเจ้า
Raccontando ciò che ha detto e fatto il Signore,
อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่โจทย์ธรรมดา
la raccolta della parola,
ธรรมดาที่จะตามหาข้อเท็จจริง
pregando per entrare in comunione con Lui,
หากแต่คริสตชนที่เดินบนหนทางแห่งการ
tutto diventa vivo.
แพร่ธรรม
La preghiera infonde luce e calore.
จะนึกถึงพระเยซูเจ้าในขณะที่พวกเขาทำให้พระองค์
Il dono dello Spirito fa nascere in loro il fervore.
ปรากฏมาอีกครั้ง และจากพระองค์จากพระจิต ของพระองค์
A questo proposito, il Catechismo ha un'espressione molto densa.
พวกเขาจึงได้รับแรงผลัก ดันให้ก้าวออกไปเพื่อ ประกาศและเพื่อรับ
Dice così:
ใช้
Lo Spirito Santo ricorda Cristo alla sua Chiesa orante. Solcano mari, affrontano pericoli, sottomettono a umiliazioni.
การสวดภาวนาทำให้คริสตชนดื่มด่ำกับความรักของพระเจ้าที่ทรงมีต่อแต่ละคนและทุกๆคน
Dio dona amore, Dio chiede amore.
และให้ แรงกระตุ้นกับผู้ แพร่ธรรมเพื่อจะประกาศพระ
È questa la radice mistica di tutta la vita credente.
วรสารแก่มวลมนุษย์
I primi cristiani in preghiera,
พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าสำหรับทุกคน
ma anche noi che veniamo parecchi secoli dopo,
และในองค์พระเยซูเจ้า ทุกกำแพงแห่งการแบ่ง
viviamo tutti la medesima esperienza.
แยกก็จะพังทลายลงอย่างแน่นอน
Lo Spirito anima oggi ogni cosa.
การแลกเปลี่ยน ความรักระหว่างความรักที่
E ogni cristiano che non ha paura di dedicare tempo alla preghiera
พระเจ้าทรงมี ต่อเรา กับความรักที่ พระองค์ทรง
può fare proprie le parole dell'Apostolo Paolo,
ขอเราเป็นการตอบแทน
che dice così:
คือรากเหง้าแห่งธรรม ล้ำลึกทั้ง
questa vita che io vivo nel corpo,
ชีวิตของผู้มีความเชื่อ
la vivo nella fede del Figlio di Dio,
สำหรับคริสตชนทั้งในยุคแรกเริ่มและคริสตชนในยุค
che mi ha amato e ha consegnato se stesso.
ปัจจุบัน
La preghiera ti fa
การสวดภาวนาจะช่วยเราให้ดำเนินชีวิตตามประสบการณ์นั้นได้
solo nel silenzio dell'adorazione
และโดยผ่านการสวดภาวนาคริสตชนทุก
si sperimenta tutta la verità di queste parole.
คนก็สามารถจะทำให้คำพูดของนักบุญเปาโลมาเป็นคำพูดของตนเองได้นั่นก็คือชีวิตที่เรากำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้เราดำเนิน
Dobbiamo riprendere il senso dell'adorazione, adorare,
ชีวิตด้วยความเชื่อถึงพระบุตร
adorare Dio,
ของพระเจ้าพระผู้ทรงรักเราและทรงมอบพระองค์เพื่อเรา
adorare Gesù, adorare lo Spirito. Padre, il Figlio e lo Spirito, adorare
เพียงในความเงียบสงบของการเทิดทูน
in silenzio.
เท่านั้นที่เราจะพบกับความจริงบริบูรณ์ของถ้อยคำเหล่านี้
Preghiera di adorazione è la preghiera che
และการสวดภาวนานี้ก็คือเปลวไฟอันทรงชีวิตของพระจิตที่จะมอบพลังให้
ci fa riconoscere Dio come inizio e fine di tutta la storia.
กับการเป็นประจักษ์พยานและการแพร่ธรรม
E questa preghiera è il fuoco vivo dello Spirito che dà forza alla testimonianza e alla missione. Grazie.
แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ